ครับครัวโควิดวันนี้เรายกครัวมากินที่ ทุ่งนาแปะสะกันเลยทีเดียวเนาะ เมนูเด็ดวันนี้เรามี เนื้อแวกิวโอ้ฝูงบินตำขึ้นไรเถอะวะ เนื้อวากิวเนาะไม่ใช่แวกิว หมูกระเป๋าวันเนี้ย เนื้อวากิวติดมันนะครับอ่าทดลองดู ผมไม่ได้กินดิบๆนะครับผมมีตัวช่วยอยู่เนาะ มี ช่างทำไฟมาด้วยคนดังครับคนดัง อ่า ใช้ยังไงวะฮัลโหล test test โอเค โอ้โหร้อนร้อนโอ้ฝูงบินต่ำ มาครับผมตากล้อง เริ่มกันเลย เนื้อที่มันสดๆนะครับเวลามันโดนไฟเนาะมัน มันจะหดตัวเข้าไปนะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะโอ้โห วิถีอีสานครับผมสุกๆดิบๆอ่า ข้างล่างไม่โดนพลิกก่อน นี่ นี่ ดูเลย นี่ มา อ่า โอเค ตามด้วย โรสแมรี่อีสาน ก็คือ หอมบัว นะครับโรยนิดหน่อย อ่า ยังไงล่ะ สุดยอด วิถีอีสานครับผม พับมันหน่อยนึง จิ้มด้วยแจ่ววาซาบิโอ้โห ฮ่า ไหนครับผม อืม มาดูครับตากล้องมาดูใกล้ๆก่อน แจ่วเพียนะครับ โอ้โห ลงท้องครับผมดู อืม อืม อืมตามด้วยพริกสด อืม กระเทียมอวบๆขาวๆอืม ขาดไม่ได้ที่เด็ดพระเอกของเรา Wine Cooler Less นะครับผมไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรผมตุนไว้นานแล้วผมไม่ได้ซื้อนะ อืม ไงล่ะ ของแท้ต้องมีฟองครับผม สวรรค์บ้านนา อ่ะ แตงกวา ผมจะบอกสรรพคุณของมันคือ ในแตงกวานะครับมันมีสารไมโครทรีทเมนต์อยู่เนาะ ทำให้หน้าเราเด็กลงขอบตาไม่ดำไปหาซื้อมากินนะครับคนที่นอนดึกบ่อยๆอืม อืม โอเค ถือว่า ประสบความสำเร็จในการทำคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับครัวโควิดเนาะเร็วๆนี้เจอกัน